ชุดเครื่องเสียงสำหรับผู้บริหารที่ใช้งานง่ายด้วย Apple TV และชุดเครื่องเสียงแบบ High End สุดๆ ที่เราเดินสายด้วยระบบ Lan สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พามาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงด้วยคอนเซปต์ของผู้บริหารหรือคนนั่งทางด้านหลังเท่านั้นครับ และเป็นชุดเซตที่เรียกว่าเป็น Full Set High End สุดๆ ของแบรนด์ Audison ที่ชื่อว่า Thesis คอนเซปต์นี้นะครับ เริ่มต้นง่ายคือนั่งด้านหลังเนี่ยเราต้องการควบคุมความบันเทิงที่ง่ายและสะดวกและเร็ว ถูกไหมครับ เราเริ่มต้นด้วย Apple TV ที่เราส่งภาพขึ้นจอทางด้านหลังนะครับ ควบคุมเองและทีนี้โดยพื้นฐานจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะพ่วงด้วยการเชื่อมต่อกับ Alpine เพื่อให้เราสามารถเนี่ยให้เสียงลำโพงทั้งหมดเนี่ยออกในรถ และควบคุมเสียงจากรีโมท Apple TV นี่คือพื้นฐาน basic สุด แต่คันนี้ครับพิเศษสุดเพราะว่าลูกค้าเลือกใช้ลำโพงรุ่นท็อปที่สุดของ Audison ที่ชื่อว่า Thesis ฉะนั้นเมื่อลำโพงเดินทางมาด้วย Thesis เนี่ยครับทุกอย่างมันเลยต้องพิเศษมากยิ่งขึ้นครับ นี่คือชุดลำโพงของ Thesis นะครับที่มีเป็น สาม ทางตัวท็อปสุดของ Audison ครับซีรีส์นี้คือเป็น High End ที่สุดแล้วนะครับ ดอกลำโพงนะครับออกแบบมาอย่างปราณีตให้เราได้รายละเอียดเสียงที่มีความไพเราะ และมีความเป็นธรรมชาติมาก ๆ ครับด้วยความพิเศษแบบนี้นะครับ เราเลยมีการหล่อเสาทางด้านหลัง เพื่อให้ได้เสียงเวทีที่มีความสมจริงมากยิ่งขึ้น เรามีชุดของเล่นใหม่ล่าสุดของ Thesis ด้วยคือตัวตะแกรงปิด เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เวทีเสียงที่มีความลอยเด่นเหมือนเราเล่นเครื่องบ้านแล้วนะครับ เสียงจะเป็นเปิดขึ้นมานะครับ กลางแหลมอยู่ด้านด้านบนใกล้บริเวณตำแหน่งหูนะครับ และวูฟเฟอร์ที่ประตู ทีนี้เนี่ยส่วนสำคัญต่อมาเลยคือ เราต้องการเล่นเป็นแบบสาย Lan ครับ เพราะว่าตัว Virtuoso ตัวนี้นะครับ bit One ที่เป็น ดี เอส พี ตัวท็อปสุดของ Audison เนี่ย เราจะเป็นการใช้ Optical Out ของ Apple TV ส่งเสียงมาที่เขาเลยนะครับ เพราะนั้นแปลว่าสัญญาณดิจิตอลสมบูรณ์แบบเข้ามาที่ ดี เอส พี Amp ตัวนี้เพื่อให้ได้คุณภาพเสียง และการปรับแต่งเสียงทำเวทีเสียงที่สมจริงนะครับ ทุกอย่างมาจากด้านหน้าเลย ทีนี้พอมันมาที่ ดี เอส พี แล้วส่วนต่อไปคือไฮไลท์เลยครับ ก็คือเป็น Power Amp นะครับในซีรีส์ Thesis ซึ่งอันนี้เป็นไฮไลท์สุดๆ มาก ๆ ครับ ที เอช นะครับ Quattro สัญญาณ Lan ครับ ก็คือต่อสาย Lan วิ่งตรงเข้ามาถ้าใครเล่นเครื่องบ้าน ผมว่าเรื่อง Lan เป็นเรื่องพื้นฐาน แต่ว่าวงการเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยถ้าใครอยากเล่น Lan อันนี้คือตัวเลือกเดียวของคุณเลย เพราะฉะนั้นสัญญาณดิจิตอลทั้งหมดจะวิ่งตรงเข้ามาที่ตัวแอมป์ตัว ที สี่ จี เอส ตัวนี้นะครับ และเราจะมีการใช้อีกตัวหนึ่งเป็นตัว AV Quattro นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการใช้ Channel ทั้งหมด แปด Channel นะครับ เราวางแอมป์สองตัวนี้นะครับแบบซ่อนสวยๆ ไว้ในคอนโซล เพื่อให้รถยังคงสามารถใช้งานพื้นที่ทุกอย่างได้ปกติ ไม่ใช่ว่าทำแผงแอมป์ให้เกะกะนะครับ เราใช้ช่องสัญญาณ สี่ Channel ที่มาจากตัว ที เอช Quattro เนี่ยครับไปขับในส่วนของเสียงแหลมนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ และอีก สี่ Channel เนี่ยเราเอามาจากตัว AV Quattro นะครับเพื่อไปขับที่ตัว Woofer เพื่อให้สามารถจบครบแบบ สาม ทางแบบ Active และอีก สอง ช่องสัญญาณเนี่ยเราเอาไปขับลำโพง Audison ตัว เค หก ทางด้านหน้า ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เป็นรุ่นปกติ เพราะว่าอันเนี้ยให้คนขับรถก็เลยไม่ได้เน้นมาก เพราะฉะนั้นด้านหลังนี่คือได้ความเป็นสมบูรณ์แบบตั้งแต่ดิจิตอล Apple เข้ามาที่นี่นะครับ ดี เอส พี ส่งเป็น Lan ไปที่แอมป์สองเครื่อง และเป็นสายลำโพงออกมาที่ลำโพง เพราะฉะนั้นการสูญเสียคุณภาพคุณจะแบบน้อยมากหรือแทบไม่สูญเสียเพื่อได้คุณภาพเสียงที่มีความไพเราะสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนะครับเราเชื่อมต่อไปที่ตัว Subwoofer ขนาด สิบ นิ้วของ Audison ทางด้านหลังที่เป็นแบบตู้สำเร็จที่คอนเซปต์นะครับง่ายๆคือเราสามารถยกเก็บเมื่อต้องการใช้งานพื้นที่ใช้สอยได้เราติดตั้งทั้งหมดไปแล้วนะครับ แต่ทุกอย่างจะเข้ารูปตำแหน่งเดิม คุณยังมีพื้นที่วางใช้สอยได้เหมือนเดิม นี่คือชุดเซ็ตคุณภาพสูงของ Thesis แบบสมบูรณ์แบบ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำเรื่องของชุดเครื่องเสียงนี้แน่นอนครับ ชุดใหญ่ขนาดนี้เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องขององค์ประกอบทำให้ชุดเครื่องเสียงสมบูรณ์แบบด้วย คันนี้มีการ damp ทั้งคันนะครับ ด้วยเกรดพรีเมียมของ เอส ซี พี เป็นการ damp แบบใช้ สาม วัสดุผสานกันนะครับ ก็คือเป็นแบบเต็มแผ่นด้วย Black Silver เรามาเสริมนะครับในส่วนของซุ้มล้อและ firewall ด้วย Noise Box และเรามีแผ่นฟองน้ำที่เป็น Bypass Wave Diamond ที่เสริมทางด้านข้างเพื่อให้ห้องโดยสารนี้เงียบ และฟังเพลงได้ไพเราะมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์เสริมต่างนะครับ เช่นตัวแผ่น เอส ซี พี Crystal Pro ที่อยู่ทางด้านหลังตัว Woofer ประตูหน้าประตูหลัง เพื่อสร้างเสียง mid bass และลดการสะท้อนเสียงครับ ชุดสายสัญญาณนะครับยังคงมีอยู่ในส่วนที่เป็นการเชื่อมต่อจาก Alpine มาเข้า ดี เอส พี Amp เผื่ออยากใช้ฟังก์ชันจาก Alpine ก็สามารถใช้ได้เป็นตัวท็อปของ Chernoff นะครับ แล้วก็เราใช้สายลำโพงทั้งหมดเดิน Active ที่เป็นของ Chernoff ตัวท็อปเพื่อให้เราได้เสียงที่สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเราไปลองดูกันใช้งานครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเข้ารูปลักษณะแบบเดิมทั้งสิ้นคือเราเก็บซ่อนหมดนะครับ แอมป์สองเครื่องอยู่ทางด้านหน้าซ่อนเรียบร้อย ดี เอส พี Subwoofer ทั้งหมดเนี่ยจริงๆเข้าตำแหน่งเดิมที่แตกต่างโดดเด่นคือนี่ครับ ชุดลำโพงแบบสามทางตัวท็อป Thesis นี้คือ อันนี้จำเป็นจริงๆครับ ถ้าเกิดเราต้องการฟังในสไตล์แบบเน้นเวทีเสียงเปิดแบบเหมือนเครื่องบ้าน อันนี้ก็จะต้องเอาเสียงกลางเสียงแหลมที่มันลอยเด่น แต่ว่าเราทำให้มีการเข้ารูปสวยงามนะครับ แล้วก็เน้นการโฟกัสเสียงทีนี้คอนเซ็ปต์คันนี้คือการทำระบบเครื่องเสียงสำหรับผู้บริหาร เพราะฉะนั้นข้างหลังต้องควบคุมเอง เราเริ่มต้นด้วย Apple TV เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เดิมทีคอนเซปต์นี้คือเชื่อมต่อกับจอหน้านะครับผ่าน Alpine ด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ ไปก่อนนะครับ เพื่อให้เล่นหน้าหลังเหมือนกัน อันนั้นคุ้นเคยแล้ว แต่ว่าคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้ Apple TV นะครับเล่นเอง Direct ก็คือเป็น Optical Out นะครับ ตรงไปเข้า ดี เอส พี Amp เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วตรงนี้เราจะมีตัว controller ด้านล่างให้สามารถเลือกเล่นได้ครับ อยากจะเปิดเป็น Master ก็รับจาก Alpine หรือจะเกิดเป็น Optical นะครับ ก็คือเล่นอิสระ การควบคุมทั้งหมดอยู่ข้างหลังเลย คนขับไม่ต้องเกี่ยววิทยุหน้าไม่เปิดยังได้เลยครับ ทีนี้พอเราได้ Optical เข้ามาทุกอย่างก็จะเข้าสู่ ดี เอส พี Amp เข้าระบบ Lan แล้วก็ออกสู่ลำโพง การใช้งานควบคุมจากด้านหลังง่ายๆนะครับ เรามีอินเทอร์เน็ตบนรถอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมาแชร์ hotspot ให้ยุ่งยาก การใช้งานง่ายๆครับสมมติผมมี Apple TV ผมนั่งด้านหลังนั่งพิงเลยนะครับรัด seat belt แบบปลอดภัยไอ้ลุกมาจิ้มอย่างนี้คงไม่สะดวกนะครับ เรามี Apple Music อยากฟังเพลงไหนเราเล่นเลยนะครับ ออกมาคุณภาพเสียงเต็มๆ วิ่งเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับถ้าเกิดเราดู YouTube Netflix ก็สามารถดูได้นะครับ แบบนี้ ไม่ต้องบอกคนขับทุกอย่างทำเองนะครับ Netflix ก็เหมือนกัน Netflix ช่วงนี้ใครโดนบล็อกมานะครับ แต่ว่า Netflix ที่มาจาก Apple TV เนี่ยมันไม่โดนบล็อกครับเนี่ยผมก็เล่นอย่างนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นรถขับไปไหนเราก็สามารถดู Netflix ได้ทุกที่เช่นกันนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากดูในส่วนของทีวีออนไลน์ก็สามารถดูได้นะครับ ก็สามารถเข้าดูทีวี สาม ห้า เจ็ด เก้า ได้ปกตินะครับ อยากฟัง เอฟ เอ็ม นะครับ ถ้าไม่อยากบอกข้างหน้าหรือไม่อยากจะกดจริงๆ ตรงนี้เราสามารถลงแอปพลิเคชันได้อย่างนี้ครับนี่ผมลง myTuner นะครับก็สามารถเข้าไปฟังคลื่น เอฟ เอ็ม ต่างๆ ของประเทศไทยได้คมชัดนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตของเราที่ทำบนรถคันนี้ครับ เพื่อเติมความสมบูรณ์แบบของคอนเซ็ปต์ของผู้บริหารที่มีคนขับทางด้านหน้านะครับ อย่าใช้แผนที่นำทางนะครับ ตรงนี้เรามีความพิเศษคือเรามีจอ Alpine ที่เพิ่มกล่อง CarPlay Box เข้าไปทำให้ตรงนี้มีแผนที่ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอามือถือของเขามาเชื่อมต่อ เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาโทรศัพท์ของเขาเข้ามาเนี่ยมันก็ดังในรถถูกไหมครับแต่แบบนี้เนี่ยแยกอิสระจากการมีแผนที่นำทางส่วนตัวทางด้านหน้า และเราเล่นความบันเทิงทางด้านหลังที่เราสามารถควบคุมได้เองจากตรงนี้เลยครับผม และนี่คือคอนเซ็ปต์ของการสร้างความบันเทิงสำหรับผู้บริหารที่เน้นคุณภาพเสียงในสไตล์เครื่องเสียงบ้านด้วยระบบ Lan และความบันเทิงจาก Apple TV เราทำห้องฟังเพลงแบบเคลื่อนที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งเรื่องของการลดเสียงรบกวน และชุดเครื่องเสียงที่ดีไซน์สำหรับคนทางด้านหลังแบบคุณภาพสูงๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะได้คอนเซ็ปต์ของการสร้างคุณภาพเสียงในสไตล์ของคุณในรูปแบบไหน ถ้าเป็นผู้ขับ หรือเป็นผู้โดยสารทางด้านหลัง เรามีหลากหลายโซลูชันที่ตอบโจทย์ของคุณแน่นอนครับ ร้านเราอยู่บนถนนศรีนครินทร์ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราผมสวัสดีครับ